เสียหลักเลยไอ้เฮียนี่มันกลางหลังหลังก็มาหักอะใครเห็นบ้างเสียหลักเลยไอ้เฮียนี่มันกลางหลังหลังก็มาหักอะใครเห็นบ้าง
สวัสดีครับ បាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ការរៀនភាសាថៃបាទថ្ងៃនេះយើងនឹងបានរៀនអំពីប្រយោគផ្សេងៗចេញពីរឿងភាគថៃដែលមានឈ្មោះថាក្រុងកម្មឬជាភាសាខ្មែរគេនិយាយថាទ្រនំកម្មចង់ដឹងថាមានពាក្យអ្វីខ្លះតោះយើងទៅតាមដានទាំងអស់គ្នាបាទ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ โอ๊ย ใครวะเนี่ย ใครถีบกูวะ ใครวะเนี่ย ใครถีบกูวะ ใครวะเนี่ย ใครถีบกูวะ
โอ้ย ใครวะเนี่ย ใครถีบกูวะ โอ้ย ใครวะเนี่ย ใครถีบกูวะ โอ้ย នរណាគេហ្នឹងនរណាធាក់អញអូយនរណាគេហ្នឹងនរណាធាក់អញคำว่าถีบ ถีบ ប្រែថាធាក់ធាក់ต่อไปครับ
นี่อาย้อยนี่เสียหลักล้มมาเองหรือเปล่า นี่อาย้อยนี่เสียหลักล้มมาเองหรือเปล่า นี่อาย้อยนี่เสียหลักล้มมาเองหรือเปล่า
นี่อาย้อย หรือเสียหลัก ล้มมาเองหรือเปล่า นี่อาย้อย หรือเสียหลัก ล้มมาเองหรือเปล่า នេះអាย้อยឯងទប់ខ្លួនអត់ជាប់ដួលមកខ្លួនឯងទេដឹងនេះអាย้อยឯងទប់ខ្លួនអត់ជាប់ដួលមកខ្លួនឯងទេដឹងคำว่าเสียหลัก เสียหลัก ប្រែថាទប់ខ្លួនអត់ជាប់ឬរក្សាតុល្យភាពទម្ងន់ខ្លួនឯងអត់បានណាបាទต่อไปครับ
เสียหลักเลยไอ้เฮียนี่มันกลางหลังหลังก็มาหักอะใครเห็นบ้าง เสียหลักเลยไอ้เฮียนี่มันกลางหลังหลังก็มาหักอะใครเห็นบ้าง เสียหลักเลยไอ้เฮียนี่มันกลางหลังหลังก็มาหักอะใครเห็นบ้าง
เสียหลักอะไรอะเฮีย นี่มันกลางหลัง หลังเกือบหัก ใครเห็นบ้าง เสียหลักอะไรล่ะเฮีย นี่มันกลางหลัง หลังเกือบหัก ใครเห็นบ้าง ទប់ខ្លួនអត់ជាប់ស្អីហៀនេះកណ្ដាលខ្នងខ្នងចង់បាក់នរណាឃើញខ្លះទប់ខ្លួនអត់ជាប់អីហៀនេះកណ្ដាលខ្នងខ្នងចង់បាក់នរណាឃើញខ្លះคำว่าหัก หัก ប្រែថាបាក់បាក់ต่อไปครับ
บอกมาเลย ฉ ฉันให้10 บาท
ฉันเห็น ฉันเห็น ฉันเห็นฉันเห็น
ฉันก็เห็นจ้ะ
ว่ามา
ผู้หญิง
บอกมาเลย ฉันให้10 บาท
ฉันเห็น ฉันเห็น ฉันเห็นฉันเห็น
ฉันก็เห็นจ้ะ
ว่ามา
ผู้หญิง
บอกมาเลย ฉันให้10 บาท ฉันเห็น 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 ฉันก็เห็นจ้ะ ว่ามา บอกมาเลย ฉันให้10 บาท ฉันเห็น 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 ฉันก็เห็นจ้ะ ว่ามา ប្រាប់មកខ្ញុំឲ្យ10បាតខ្ញុំឃើញខ្ញុំឃើញខ្ញុំឃើញខ្ញុំក៏ឃើញដែរចាប្រាប់មកប្រាប់មកខ្ញុំឲ្យ10បាតខ្ញុំឃើញខ្ញុំឃើញខ្ញុំឃើញខ្ញុំក៏ឃើញដែរចាប្រាប់មកคำว่าเห็น เห็น แปลថាឃើញឃើញ ต่อไปครับ
ใส่กางเกงสีแดง
วิ่งไปทางหน้าขบวนนู้นจ้ะ
อย่าไปเลยรถจะออกแล้วช่างมันเถอะ
ใส่กางเกงสีแดง
วิ่งไปทางหน้าขบวนนู้นจ้ะ
อย่าไปเลยรถจะออกแล้วช่างมันเถอะ
ใส่กางเกงสีแดง
วิ่งไปทางหน้าขบวนนู้นจ้ะ
อย่าไปเลยรถจะออกแล้วช่างมันเถอะ
ผู้หญิงใส่กางเกงสีแดงๆวิ่งไปทางหน้าขบวนโน่นจ้ะ อาย้อยอย่าไปเลย รถจะออกละ ช่างมันเถอะ ผู้หญิงใส่กางเกงสีแดงๆวิ่งไปทางหน้าขบวนโน่นจ้ะ อาย้อย อย่าไปเลย รถจะออกแล้วล่ะ ช่างมันเถอะ មនុស្សស្រីស្លៀកខោពណ៌ក្រហមរត់ទៅខាងមុខក្បួនរថភ្លើងនោះអាย้យកុំទៅអីរថភ្លើងនឹងចេញហើយបណ្ដោយវាទៅមនុស្សស្រីស្លៀកខោពណ៌ក្រហមរត់ទៅខាងមុខក្បួនរថភ្លើងអាย้យកុំទៅអីរថភ្លើងនឹងចេញហើយបណ្ដោយវាទៅคำว่าช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะបណ្ដោយវាទៅស្រេចតែវាទៅអញ្ចឹងបាទต่อไปครับ
เฮียเมื่อกี้มันเกือบฆ่าเราเลยนะ นี่รถแล่นอยู่ที่หลังหักเลยเนี่ยเฮียเมื่อกี้มันเกือบฆ่าเราเลยนะ นี่รถแล่นอยู่ที่หลังหักเลยเนี่ยเฮียเมื่อกี้มันเกือบฆ่าเราเลยนะ นี่รถแล่นอยู่ที่หลังหักเลยเนี่ย
เฮียเมื่อกี้มันเกือบฆ่าเราเลยนะ นี่รถแล่นๆอยู่หลังหักเลยนะเนี่ยเฮียเมื่อกี้มันเกือบฆ่าเราเลยนะ นี่รถแล่นๆอยู่ หลังหักเลยนะเนี่ยเฮียបាញ់មិញវាប៊ីសម្លាប់យើងណានេះបើរថភ្លើងកំពុងរត់ បាក់ខ្នងបដ ாய் ហៀអំបញ្ញមិញវាប៊ីសម្លាប់យើងណានេះបើរថភ្លើងកំពុងរត់បាក់ខ្នងបដ ாய் คำว่าฆ่าฆ่าแปลថាសម្លាប់សម្លាប់ต่อไปครับ
ช่างมันเถอะรถจะออกแล้วจับมันไม่ได้หรอกช่างมันเถอะรถจะออกแล้วจับมันไม่ได้หรอกช่างมันเถอะรถจะออกแล้วจับมันไม่ได้หรอก
ช่างมันเถอะรถจะออกแล้วจับมันไม่ได้หรอกช่างมันเถอะรถจะออกแล้วจับมันไม่ได้หรอก បដ ாய் វាទៅរថភ្លើងនឹងចេញហើយចាប់វាមិនបានទេបដ ாய் វាទៅរថភ្លើងនឹងចេញហើយចាប់វាមិនបានទេคำว่าออกออกប្រែថាចេញចេញต่อไปครับ
เอารถจะออกแล้วอ่ะ
10 บาทแล้วเงินฉันล่ะ
เอาเงินฉันล่ะจ่ายมาซะดีๆเอารถจะออกแล้วอ่ะ
10 บาทแล้วเงินฉันล่ะ
เอาเงินฉันล่ะจ่ายมาซะดีๆเอารถจะออกแล้วอ่ะ
10 บาทแล้วเงินฉันล่ะ
เอาเงินฉันล่ะจ่ายมาซะดีๆ
อ้าว รถจะออกแล้ว10 บาทแล้วเงินฉันล่ะอ้าวเงินฉันล่ะจ่ายมาซะดีๆอ้าวรถจะออกแล้ว10 บาทแล้วเงินฉันล่ะอ้าวเงินฉันล่ะจ่ายมาซะดีๆอ้าวរថភ្លើងចេញហើយ10 បាតចុះលុយខ្ញុំហ៎อ้าวលុយខ្ញុំហ៎ឲ្យមកភ្លាមอ้าวរថភ្លើងចេញហើយ10 បាតចុះលុយខ្ញុំហ៎อ้าวលុយខ្ញុំហ៎ឲ្យមកភ្លាមភ្លាមคำว่าเงินเงินแปลថាលុយលុយต่อไปครับ
เอาเร็วสิรถจะออกแล้ว
นี่เอามาแบ่งกันมีแค่นี้
เร็วสิรถจะออกแล้ว
นี่เอามาแบ่งกันมีแค่นี้
เร็วสิรถจะออกแล้ว
นี่เอามาแบ่งกันมีแค่นี้
เร็วสิรถจะออกแล้วนี่เอาไปแบ่งกันมีแค่นี้เร็วสิรถจะออกแล้วนี่เอาไปแบ่งกันมีแค่นี้លឿនឡើងរថភ្លើងចេញឥឡូវហើយនេះអះយកទៅចែកគ្នាមានតែប៉ុណ្ណឹងលឿនឡើងរថភ្លើងចេញឥឡូវហើយនេះអះយកទៅយកទៅចែកគ្នាមានតែប៉ុណ្ណឹងคำว่าแบ่งกันแบ่งกันแปลថាចែកគ្នាចែកគ្នាต่อไปครับ
มันเน่าหักไหมละมึงอีย้อย บันเดาหักไหมละมึงอีย้อย
เจ็บ บันเดาหักไหมละมึงอีย้อย เจ็บ บันเด้าหักไหมละมึงอีย้อย ឈឺបាក់ត្រគាកអត់នឹងមីย้อย ឈឺបាក់ត្រគាកអត់នឹងមីย้อย คำว่าบันเด้า บันเด้านะครับ ចន្លោះពីត្រគាកដល់ចង្កេះបាទ ต่อไปครับ
กูขอสาปแช่งให้พวกมึงไม่ตายดี มึงจำคำกูไว้นะ กางเกงแดง จะตามจองล้างจองผลาญมึงให้พวกมึงสูญพันธุ์ไปเลย ทุย กูขอสาปแช่งให้พวกมึงไม่ตายดี มึงจำคำกูไว้นะ กางเกงแดง จะตามจองล้างจองผลาญมึงให้พวกมึงสูญพันธุ์ไปเลย ทุย กูขอสาปแช่งให้พวกมึงไม่ตายดี มึงจำคำกูไว้นะ กางเกงแดง จะตามจองล้างจองผลาญมึงให้พวกมึงสูญพันธุ์ไปเลย ทุย
กูขอสาปแช่งให้พวกมึงไม่ตายดี มึงจำคำกูไว้นะ อีกางเกงแดง กูจะตามจองล้างจองผลาญมึง ให้พวกมึงสูญพันธุ์ไปเลย ถุย กูขอสาปแช่งให้พวกมึงไม่ตายดี มึงจำคำกูไว้นะ อีกางเกงแดง กูจะตามจองล้างจองผลาญมึง ให้พวกมึงสูญพันธุ์ไปเลย ถุย អញសុំដាក់បណ្ដាសាឲ្យពួកឯងស្លាប់តៃហោង ឯងចាំពាក្យអញទុកណា មីខោក្រហម អញនឹងតាមចងវេនចងពៀឯងឲ្យពួកឯងស្លាប់ផុតពូជតែម្ដង ถุย អញសុំដាក់បណ្ដាសាឲ្យពួកឯងស្លាប់តៃហោង ឯងចាំពាក្យអញទុកណា មីខោក្រហម អញនឹងតាមចងវេនចងពៀឯងឲ្យពួកឯងស្លាប់ផុតពូជតែម្ដង ถุย คำว่า สาปแช่ง สาปแช่ง ប្រែថា ដាក់បណ្ដាសា ដាក់បណ្ដាសា ต่อไปครับ
ใคร มึงไง มาเลยอีเวร มึงตามกูให้ทันสิย้อย
ย้อยย้อยช่างมันเถอะ
มาเลย
ช่างมันเถอะย้อย มันคนบ้านะ
ใคร มึงไง มาเลยอีเวร มึงตามกูให้ทันสิย้อย
ย้อยย้อย
มาเลย
ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะย้อย มันคนบ้านะ
ใคร มึงไง มาเลยอีเวร มึงตามกูให้ทันสิย้อย
ย้อยย้อยช่างมันเถอะ
มาเลย
ช่างมันเถอะย้อย มันคนบ้านะ
ใคร มึงมาเลยอีเวร มึงตามกูให้ทันสิอีย้อย ย้อย ย้อย ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะย้อย มันคนบ้าน่ะ ใคร มึงมาเลยอีเวร มึงตามกูให้ทันสิอีย้อย ย้อย ย้อย ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะย้อย มันคนบ้าน่ะ នរណា ឯងហក់មកមីចង្រៃឯងតាមអញឲ្យទាន់មើលមីย้อยย้อยย้อยបណ្ដោយវាទៅបណ្ដោយវាទៅវាជាមនុស្សឆ្កួតទេណានរណាឯងហក់មកមីចង្រៃឯងតាមអញឲ្យទាន់មើលមីย้อยย้อยย้อยបណ្ដោយវាទៅបណ្ដោយវាទៅវាជាមនុស្សឆ្កួតទេណាคำว่าคุณบ้าคุณบ้า ប្រែថាមនុស្សឆ្កួតមនុស្សឆ្កួតต่อไปครับ
ใครวะ ไปทำอะไรมันอะเฮีย
มึงไปนอนนึกนะว่ากูเป็นใครอ่ะอีย้อยอีห่า
ใครวะ ไปทำอะไรมันอะเฮีย
มึงไปนอนนึกนะว่ากูเป็นใครอ่ะอีย้อยอีห่า
ใครวะ ไปทำอะไรมันอะเฮีย
มึงไปนอนนึกนะว่ากูเป็นใครอ่ะอีย้อยอีห่า
ใครวะ ไปทำอะไรมันอะเฮีย มึง ไปนอนนึกนะว่ากูเป็นใคร อีย้อยอีห่า ใครวะ ไปทำอะไรมันนะเฮีย มึงไปนอนนึกนะ ว่ากูเป็นใคร อีย้อยอีห่า នរណាគេវ៉ៃយើងទៅធ្វើស្អីវាហៀឯងទៅដេកគិតទៅថាអញជានរណាមីย้อยមីចង្រៃនរណាគេវ៉ៃយើងទៅធ្វើស្អីវាហៀឯងទៅដេកគិតទៅថាអញជានរណាមីย้อยមីចង្រៃคำว่าอีห่าอีห่า แปลថាមីចង្រៃមីចង្រៃជាពាក្យជេរបាទต่อไปครับ
หลังกูเกือบหักอุ้ยกลับมาได้อีห่า รู้จักอีย้อยน้อยไปแล้ว หลังกูเกือบหักอุ้ยกลับมาได้อีห่า รู้จักอีย้อยน้อยไปแล้ว หลังกูเกือบหักอุ้ยกลับมาได้อีห่า รู้จักอีย้อยน้อยไปแล้ว
หลังกูเกือบหักอุ้ยมึงกลับมาสิอีห่า รู้จักอีย้อยหน่อยไปแล้ว หลังกูเกือบหักอุ้ย มึงกลับมาสิอีห่า รู้จักอีย้อยหน่อยไปแล้ว ខ្នងអញចង់បាក់อุ้ยឯងត្រឡប់មកមើលមីចង្រៃស្គាល់មីย้อยតិចពេកហើយខ្នងអញចង់បាក់อุ้យឯងត្រឡប់មកមើលមីចង្រៃស្គាល់មីย้อยតិចពេកហើយคำว่าหลัง หลังแปลว่าខ្នងខ្នងต่อไปครับ
เฮียตงเถ้าแก่เนี้ยกลับมาแล้ว เฮียตงเถ้าแก่เนี้ยกลับมาแล้ว เฮียตงเถ้าแก่เนี้ยกลับมาแล้ว
เฮียตงเถ้าแก่นี้กลับมาแล้ว เฮียตงเถ้าแก่นี้กลับมาแล้ว เฮียตงថៅកែស្រីត្រឡប់មកវិញហើយហៀតុងថៅកែស្រីត្រឡប់មកវិញហើយคำว่าเถ้าแก่เนี้ย เถ้าแก่เนี้ยថៅកែស្រីថៅកែស្រីต่อไปครับ
ค่อยๆเดินมา แล้วทำไมเดินแบบนี้อะมะ
ตกรถไฟไง
ค่อยๆเดินมา แล้วทำไมเดินแบบนี้อะมะ
ตกรถไฟไง
ค่อยๆเดินม้า แล้วทำไมเดินแบบนี้ล่ะม้า ตกรถไฟไง ค่อยๆเดินนะม้า แล้วทำไมเดินแบบนี้ล่ะม้า ตกรถไฟไง ដើរសឹមសឹមម៉ាក់ចុះហេតុអ្វីទើបដើរបែបនេះម៉ាក់ធ្លាក់ពីរថភ្លើងនោះអីដើរសឹមសឹមម៉ាក់ចុះហេតុអ្វីទើបដើរបែបនេះម៉ាក់ធ្លាក់ពីរថភ្លើងនោះអីคำว่าค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน แปลថាដើរសឹមសឹមដើរសឹមសឹមต่อไปครับ
ตกรถไฟ
เออ แต่ก็เคล็ดขัดยอกนิดหน่อยละทายาเดี๋ยวก็หาย
ตกรถไฟ
เออ แต่ก็เคล็ดขัดยอกนิดหน่อยละทายาเดี๋ยวก็หาย
ตกรถไฟ
เออ แต่ก็เคล็ดขัดยอกนิดหน่อยละทายาเดี๋ยวก็หาย
ตกรถไฟ เออ แล้วก็เคล็ดขัดยอก นิดหน่อย ทายาเดี๋ยวก็หาย ตกรถไฟ เออ แล้วก็เคล็ดขัดยอก นิดหน่อย ทายาเดี๋ยวก็หาย ធ្លាក់ពីរថភ្លើង អឺ ហើយក៏ក្រិចឈឺតិចតួចលាបថ្នាំតិចទៅជាហើយធ្លាក់ពីរថភ្លើងអឺហើយក៏ក្រិចឈឺតិចតួចលាបថ្នាំបន្តិចទៅក៏ជាហើយคำว่าเคล็ดขัดยอกเคล็ดขัดยอกแปลថាក្រិចក្រិចឬពេលខ្លះគេប្រើតែពាក្យមួយនេះ เคล็ด ក៏ប្រែថាក្រិចដូចគ្នាបាទបាទต่อไปครับ
เอาแล้วไอ้เสี่ยกลับปากน้ำโพยัง
ยังเลยม้าไปช่วยงานอาสาที่โรงสี
เอาแล้วไอ้เสี่ยกลับปากน้ำโพยัง
ยังเลยม้าไปช่วยงานอาสาที่โรงสี
เอาแล้วไอ้เสี่ยกลับปากน้ำโพยัง
ยังเลยม้าไปช่วยงานอาสาที่โรงสี
อ้าว แล้วไอซีล่ะ กลับปากน้ำโพหรือยัง ยังเลยม้าไปช่วยงานอาสาที่โรงสี อ้าว แล้วไอซีล่ะ กลับปากน้ำโพหรือยัง ยังเลยม้าไปช่วยงานอาสาที่โรงสี อ้าว ចុះអាស៊ីហ៎ត្រឡប់ទៅปากน้ำโพវិញនៅនៅទេម៉ាក់ទៅជួយការងារអាសានៅរោងម៉ាស៊ីនកិនស្រូវอ้าวចុះអាស៊ីហ៎ត្រឡប់ទៅปากน้ำโพវិញហើយនៅនៅទេម៉ាក់ទៅជួយការងារអាសានៅឯរោងម៉ាស៊ីនកិនស្រូវคำว่าช่วยงาน ช่วยงาน ជួយការងារ ជួយការងារต่อไปครับ
โอ้โห ไปช่วยหรือไปนอนขี้เกียจสันหลังยาวอย่างมันเนี่ยนะ รักสนุกรักสบายไปจนเคยตัว โอ้โห ไปช่วยหรือไปนอนขี้เกียจสันหลังยาวอย่างมันเนี่ยนะ รักสนุกรักสบายไปจนเคยตัว โอ้โห ไปช่วยหรือไปนอนขี้เกียจสันหลังยาวอย่างมันเนี่ยนะ รักสนุกรักสบายไปจนเคยตัว
โอ้โห ช่วยงานหรือไปนอน ขี้เกียจสันหลังยาวอย่างมันเนี่ยนะ รักสนุกรักสบาย ไปจนเคยตัว โอ้โห ไปช่วยงานหรือไปนอน ขี้เกียจสันหลังยาวอย่างมันเนี่ยนะ รักสนุกรักสบายไปจนเคยตัว โอ้โห ទៅជួយការងារឬទៅគេង ខ្នងវែងកំជិលផេះដូចវាហ្នឹងហ៎ ចូលចិត្តសប្បាយភ្លើតភ្លើនរហូតធ្លាប់ខ្លួន អូហូ ទៅជួយការងារឬទៅគេង ខ្នងវែងកំជិលផេះដូចវាហ្នឹងហ៎ ចូលចិត្តសប្បាយភ្លើតភ្លើនរហូតដល់ធ្លាប់ខ្លួន คำว่าสันหลังยาว สันหลังยาว ខ្នងវែង ខ្នងវែង ต่อไปครับ
วันก่อนนะ เปิดไปดูห้องมัน ลมแทบจับ สกปรกรกรุงรังเป็นที่สุด วันก่อนนะ เปิดไปดูห้องมัน ลมแทบจับ สกปรกรกรุงรังเป็นที่สุด วันก่อนนะ เปิดไปดูห้องมัน ลมแทบจับ สกปรกรกรุงรังเป็นที่สุด
เฮ้ยวันก่อนนะ เปิดไปดูห้องมัน ลมแทบจับ สกปรกรกรุงรังเป็นที่สุด เฮ้ยวันก่อนนะ เปิดไปดูห้องมัน ลมแทบจับ สกปรกรกรุงรังเป็นที่สุด เฮ้ยថ្ងៃមុនណា តបើកមើលបន្ទប់វា ចង់ខ្យល់ចាប់កក្រិចរញ៉េរញ៉ៃខ្លាំងណាស់ ហើយថ្ងៃមុនណា តបើកមើលបន្ទប់វា ចង់ខ្យល់ចាប់កក្រិចរញ៉េរញ៉ៃខ្លាំងណាស់ คำว่า ลมแทบจับ ลมแทบจับ ចង់ខ្យល់ចាប់ ចង់ខ្យល់ចាប់ ต่อไปครับ
โอ้ยเห็นแล้วเหนื่อยใจ
เอาบุญปลูกหรือไปเอายาหม่องมาทาให้เถ้าแก่เนี้ยหน่อยไป
โอ้ยเห็นแล้วเหนื่อยใจ
เอาบุญปลูกหรือไปเอายาหม่องมาทาให้เถ้าแก่เนี้ยหน่อยไป
โอ้ยเห็นแล้วเหนื่อยใจ
เอาบุญปลูกหรือไปเอายาหม่องมาทาให้เถ้าแก่เนี้ยหน่อยไป
โอ้ย เห็นแล้วเหนื่อยใจ บุญปลูก หรือไปเอายาหม่อง มาทาให้เถ้าแก่เนี้ยหน่อยไป โอ้ย เห็นแล้วเหนื่อยใจ บุญปลูก หรือไปเอายาหม่องมาทาให้เถ้าแก่เนี้ยหน่อยไป โอ้យឃើញហើយហត់ចិត្ត บุญปลูก ឯងទៅយកប្រេងកូឡាមកលាបឲ្យថៅកែស្រីបន្តិចទៅ អូយឃើញហើយហត់ចិត្ត บุญปลูก ឯងទៅយកប្រេងកូឡាមកលាបឲ្យថៅកែស្រីបន្តិចទៅ คำว่า ยาหม่อง ยาหม่อง ប្រែថាប្រេងកូឡា ប្រេងកូឡា បាទឃ្លីបវីដេអូចុងក្រោយនេះសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាផ្ទៀងផ្ទាត់ស្ដាប់រួចហើយឆ្លើយចូលទៅក្នុង comment ទាំងអស់គ្នាដើម្បីការអនុវត្តមេរៀនថាគាត់កំពុងនិយាយអ្វីអញ្ចឹងតោះយើងទៅមើលទាំងអស់គ្នាបាទ
คุณปลูก แกะห่อใหม่เลย
ไปแกะห่อใหม่ทำไมข้างบนมีเปิดแล้วไปเอามาเลย เปลือง
จ้ะเถ้าแก่
คุณปลูก แกะห่อใหม่เลย
ไปแกะห่อใหม่ทำไมข้างบนมีเปิดแล้วไปเอามาเลย เปลือง
จ้ะเถ้าแก่เนี้ย
คุณปลูก แกะห่อใหม่เลย
ไปแกะห่อใหม่ทำไมข้างบนมีเปิดแล้วไปเอามาเลย เปลือง
จ้ะเถ้าแก่เนี้ย